เป็นทหารจะได้ คนแข็งแรง
อยากเป็นหมอจะได้รักษาคน อยากเป็นทหารจะได้แบบดูแข็งแรงแล้วก็รับใช้ชาติใช่ไหมลูก อ่า
ครับ
ค่ะ เจ้าขุนคิดว่าเจ้าขุนจะช่วยคนอื่นต่อไปอย่างนี้ ไปตลอดจนโตเลยไหม
ก็ ก็ใช่ครับ ใช่
ค่ะ มันมีความสุขยังไงเวลาที่เราไปช่วยคนอื่น
มีความภูมิใจ มีความ มีความสุขกับ กับคนพิการครับที่ได้ เพื่อหรือว่าของต่างๆที่ผมเอาไปส่ง
แม่โดตั้งเป้าไว้ยังไงหรือว่ามีแผนในชีวิตยังไงระหว่างแม่โดกับเจ้าขุนณวันนี้แล้วก็ในอนาคตข้างหน้าแม่โดวางเป้าหมายอะไรไว้คะ
แม่ก็หวังว่าเขาคงจะสานต่อพ่อปนดอะค่ะ เขาสอนน้องตลอดแล้วเราต้องเป็นผู้ให้นะลูก เวลาเขาเห็นเขาเราให้คนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุข ก็บอกเจ้าขุนตลอดว่าเห็นไหมว่าพ่อกับแม่ทำอะไรเจ้าขุนก็เข้าใจ อย่าเห็นแก่ตัวนะลูกนะ ต้องให้คนอื่นก่อนนะลูกนะต้องผู้เสียต้องเสียสละ ต้องอดทนต้องให้กำลังใจทุกคน แล้วก็ทุกคนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยนะแม่พูดตรงๆว่าแม่ตั้งแต่แม่เกิดแต่กำเนิดอะแม่ก็ไม่ค่อยไปไหนแม่น้อยใจ เราไปไหนมีแต่คนมองอะ
อืม
ทีนี้แม่ แม่มาคิดว่าไปไปแต่งงานกับพ่อปนดพิการก็เลยมาตั้งชมรมที่บ้าน
ค่ะ
ออกไปข้างนอกมีแต่คนมองเต็มเลยรถเข็นเดี๋ยวนี้ไม่มีใครมองแล้ว ก็มีชมรมคนพิการวังเหนือ
ค่ะ
คนมารวมกันเวลาแม่บอกว่าแม่มีกิจกรรมคนก็มาเต็มเลย เพราะมันมีความสุขด้วยกันน่ะ
ค่ะ
เราแลกแลกความคิดเห็นกัน
ค่ะ
เวลาเรามาหากันเนี่ยนะเรา เรายังไงดีเราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะเนาะเวลาอยู่บ้านเดียวอ่ะ
อืม
คนพิการจริงๆนะแม่แม่พูดนะแม่ว่านะเหมือนกับแม่แต่ก่อนที่แม่เคยเป็นนะ แม่อยู่แต่บ้านแม่ไม่เห็นคนอื่นไงแม่ก็ไม่อยากออกบ้านเลยแม่อายมากเลยตอนนั้นแหละ
อืม
ทีนี้ไปอยู่ชมรมที่เชียงใหม่พูดตรงๆว่าไปเจอพ่อประนดนี่แหละ ทีนี้แต่งงานกันมาอยู่กันไปสามสิบปี ที่ตั้งชมรมมายี่สิบห้ายี่สิบหกปีแล้วยังไม่มีใครมา แทนสักคนเลยจนพ่อประนดเสีย เดี๋ยวนี้จะต่อยอดเจ้าขุนและดูแลแม่ก็จะหกสิบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เจ้าขุนแล้วบอกว่าเจ้าขุนต่อไปนะต้องช่วยคนพิการนะลูกนะหนูว่าต้องตั้งใจเรียนหนังสือแม่สอนตลอดว่าต้องต้องตั้งใจเรียนหนังสือ
ค่ะ ค่ะ
แต่ แม่ก็อยากให้เขาสานต่อเนาะช่วยเหลือผู้พิการมันเยอะมากเลยที่วังเหนือนี่มันไกลจากลำปางเป็นร้อยโล
อย่างที่แม่โด้กับพ่อประนดได้วางรากฐานมา แล้วตอนนี้ก็ปลูกฝังทัศนคติ ปลูกฝังแนวคิด แล้วก็ทำสิ่งดีๆเป็นตัวอย่างให้กับน้องเจ้าขุน แล้วก็พาเจ้าขุนทำด้วย เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าน้องเจ้าขุนก็น่าจะ สานต่อในเรื่องนี้ในการช่วยเหลือผู้พิการต่อไปตามกำลังของเขา ซึ่งนี่แค่แปดขวบนะ แปดขวบยังทำได้ขนาดนี้
ค่ะ
ถ้าโตขึ้นมีกำลังมากขึ้น จะช่วยเหลือคนอื่นได้มากขนาดไหน อันนี้ก็คือต้องดูฝีมือของน้องเจ้าขุนในอนาคต พร้อมกับร่วมเป็นกำลังใจให้แล้วล่ะค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากให้แม่โดฝากถึงคนพิการนะคะ หรือว่าครอบครัวที่มีญาติพี่น้อง มีลูกหลาน มีสมาชิกในครอบครัวเป็นคนพิการ แม่โดคิดว่าอะไรคือสิ่งที่พวกเขาต้องการได้รับมากที่สุด
กำลังใจค่ะ แม่โดขอฝากที่ผู้ป่วยติดเตียงหรือคนพิการที่มีลูกมีหลานเป็นคนพิการ ต้องกล้าแสดงออกนะคะ ต้องต้อง คนเราก็มีมีทุก มีความสามารถทุกคนเลยทำได้ทุกอย่าง ถึงเราจะพิการเราก็ทำงานได้นะคะ อย่างแม่โด ดูตัวอย่างพ่อประนด นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ยังทำงานได้ แต่แม่แม่โดให้กำลังใจทุกคน ว่าเราต้องให้คนอื่นก่อนคนอื่นจะให้เรา ต้องต้องรักรักตัวเอง ให้มากๆ แล้วก็ต้องรักคนอื่นด้วย ต้องดูดูคนรอบข้างด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไง ทุกคนเขาก็ให้กำลังใจเรา อย่างแม่โดกับน้องเจ้าขุนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยแม่โดก็ไม่มีใคร อะไรกับแม่โดนะ เดี๋ยวนี้แม่โดไปไหนนี่ เราให้คนอื่นไง คนอื่นถึงให้เราแบบนี้ค่ะ
เจ้าขุน อยากจะบอกกับคุณผู้ชมยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ขอขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็ผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่ให้โอกาสน้องเจ้าขุนมา ได้รายการที่นี่ครับ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนครับ
ขอขอบคุณทั้งแม่โด้แล้วก็น้องเจ้าขุนนะคะ ซึ่งมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ถึงแม้ว่าเราจะมีความแตกต่างหลากหลายกันในสังคมนี้ แต่ละคนก็มีความพิเศษมีจุดแข็งที่แตกต่างกันไป แม่โด้กับเจ้าขุนเองก็แตกต่างจากคนอื่น แต่หัวใจของทั้งคู่ ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยยิ่งใหญ่เหลือเกิน แล้วก็เข้มแข็งมากๆ ไม่เพียงแต่จะช่วยเหลือตัวเองยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองอย่างเข้มแข็งแล้วเนี่ยนะคะ ยังแบ่งปันพลังแล้วก็ความเข้มแข็งนั้นไปสู่คนอื่นๆ ที่อ่อนแอกว่าอีกเยอะเลยด้วย ดังนั้นเป็นเรื่องราวที่เป็นตัวอย่าง เป็นแรงบันดาลใจในรายการของเราในวันนี้ส่งต่อไปยังผู้ชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณแม่โดขอบคุณน้องเจ้าขุนครับ สวัสดีค่ะ
ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ